สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ จังหวัดลพบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมครับ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาที่โดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยพิธีเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลจบ พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธาน พร้อมด้วยข้าราชการ ถวายเครื่องไทยธรรม ประธานทอดผ้าไตร พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานกรวดน้ำ กราบลาพระรัตนตรัย และถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากนั้นนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธาน นำข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์และสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป จากนั้นเป็นการประกอบพิธีวางพานพุ่มและพิธีถวายบังคม โดยผู้แทนส่วนราชการ หน่วยทหาร รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และภาคประชาชนในจังหวัดลพบุรี วางพานพุ่ม ดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทยตลอดพระชนชีพของพระองค์ จากนั้นนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมกล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม ใจความตอนหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปวงพระสกนิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐและจดจารึกไว้ในดวงใจอย่างไม่เสื่อมคลาย เจ็ดสิบ กว่าปี แห่งการครองราชย์เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชาว่า ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรมทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์สร้างความผาสุกร่มเย็นให้แก่ชาติบ้านเมืองทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า เมล็ดพันธุ์ การพัฒนาในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการยังคงเจริญงอกงาม ผลิตออกดอกออกผลทั่วสารทิศ หล่อเลี้ยงทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิต ทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติ ทั้งเป็นแนวทางสำคัญที่เป็นภูมิคุ้มกันให้แก่พระสงฆ์นิกร สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกยุคปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจ ของทวยราชตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิตผองพระสกนิกรทั่วล่าก่อเกิดประโยชน์ความสมานฉันท์นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดินไทย จากนั้นนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำทุกภาคส่วนถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยพร้อมเพรียงกัน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้นำเจ้าหน้าที่ทุกส่วนได้ตกแต่งสถานที่ภายในโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีดังกล่าวอย่างสวยงามและสมพระเกียรติ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ